วันนี้ติดตามความคืบหน้าซึ่งทำได้ดีกว่าที่คาดนะครับกรณีของหลุมยักษ์ซึ่งเกิดขึ้นจากกรณีของเกิดโพรง
ค่ะ
ขึ้นมา ต้องไปหาสาเหตุอีกทีนึงนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงของอุโมงค์ ของรถไฟฟ้าใต้ดินซึ่งกำลังก่อสร้าง เชื่อมต่อกับสถานี ที่กำลังก่อสร้างเช่นเดียวกัน วชิรพยาบาลของรถไฟฟ้าใต้ดิน
ค่ะ
สายใต้สีม่วงใต้นะครับทุกผู้ชม ก็เป็นเหตุตั้งแต่เมื่อเช้าวันพุธ เดิมก็คิดว่าหนักขนาดนี้เมื่อวานนี้เบื้องต้นยืนยันว่าหยุดยั้งการพังทลายของดิน ได้แล้วนะครับคือค่อนข้างนิ่งแล้ว ถึงแม้จะเกิดความเสียหายหนักหนาสาหัสก็ตามที แต่มองมุมหนึ่งเหตุการณ์นี้ไม่มีคนเสียชีวิตไม่มีคนบาดเจ็บอย่างปาฏิหาริย์อยู่เหมือนกัน กับข้อหนึ่งก็คือ ยืนยันนะครับว่าขณะนี้ สถานการณ์เนี่ยเมื่อวานนี้มีการปรับเปลี่ยนแผน หลังจากความพยายามจะใช้ถุงทราย หลายหมื่นลูกเพื่อจะลงไปอุดรูรั่ว ไม่ให้ดินกับน้ำเนี่ยมันลงไปตามรูรั่วที่เกิดขึ้น แล้วทะลักเข้าไปในตัวอุโมงค์กับสถานี มันจะไม่มีที่สิ้นสุดถ้าเกิดมันยังไหลลงไปได้ แล้วก็จะทำให้การพังทลายจะเพิ่มขึ้นอันตรายมาก ก็ปรากฏว่าไอ้ถุงทรายที่ว่านี้เนี่ย มันไปติด ไอ้ตรงตอหม้อที่ถล่มลงไปหลังสุดอะไอ้ตรงที่จุดรถปิกอัพเคยจอดอยู่นั่นแหละครับตัวชม
ค่ะ
จุดที่รถปิกอัพคันที่คนถามหาเลขทะเบียนน่ะไปจอดอยู่ซึ่งจริงๆเป็นรถของทางฝ่ายผู้รับเหมานี่แหละ คนขับปวดท้องไปจอดแล้วยังไม่ดับเครื่องเลย
ไปเข้าห้องน้ำ
จุดนี้เป็นจุดที่ทลายหลังสุดที่เป็นก้อนใหญ่ๆถ้าผู้ชมจะจำได้
ค่ะ
หลังจากเอารถคันนี้ออกไปแล้วเนี่ย ในเวลาต่อมาไม่นาน ไอ้จุดนี้
เนี่ยค่ะ
ก็ลงไปทั้งท่อนแบบนี้ฮะ
แย่แล้ว แย่แล้ว คุณผู้ชม คุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย ถอย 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 ถอยแล้ว
มันจะเป็นคอนกรีตขนาดใหญ่ ห้าชิ้นชิ้นละสามสิบสี่ตัน ไม่นับเสาไฟ ห้าชิ้นชิ้นละสามสิบสี่ตันนึกดูฮะท่านผู้ชม
เนี่ยค่ะ
ตันหนึ่งก็พันกิโล สามหมื่นสี่พันกิโลต่อชิ้นห้าชิ้น แล้วมันไปขวาง การเอากระสอบทรายลงไปรูดรูรั่วไอ้นี่มันไปขวางมันก็เลยไม่สนิท แล้วสุดท้ายเมื่อวานนี้ พยายามจะเอาเครน ยกมันขึ้นมา ไม่สำเร็จครับท่านผู้ชม เอาเครนยกเพื่อจะเปิดทางให้เอากระสอบทรายลงไปอุดรู กระสอบทรายจะมีคุณสมบัติก็คือมีความยืดหยุ่นลงไป ก็จะไปปิด เพื่อจะหยุดยั้งการทลายของดิน ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เลยตัดสินใจเปลี่ยนแผน เป็นการเทคอนกรีตเลย เทคอนกรีตแบบนี้ฮะท่านผู้ชม และปฏิบัติการนี้เดินหน้าอย่างต่อเนื่อง สิบสอง ชั่วโมงจะเริ่มเซ็ตตัว ก็จะเข้าไปทดแทนไอ้ถุงทรายหรือลงไปเติมไอ้ถุงทรายที่ลงไปก่อนนี่แหละเพื่อจะไปปิดรูรั่ว เมื่อวานนี้ผู้อำนวยการปภกรุงเทพมหานครบอกนะครับว่า ก็เป็นการตัดสินใจคือซึ่งต้องชมชอการช่าง ซึ่งรับความเสียหายที่เกิดขึ้นก็แปลว่า ไอ้การเทคอนกรีตลงไปเนี่ย มันอาจจะทะลักเข้าไปในสถานีหรืออุโมงค์ด้วยแต่อันนั้นไปแก้กัน ต้องหยุดยั้งการพังทลายก่อน เมื่อคืนนี้ดำเนินการต่อเนื่องนะครับทุกผู้ชม คาดว่าจะใช้เวลา การเอาคอนกรีต เทเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน เที่ยว รถ เพื่อจะหยุด แล้ว ต่อมา ก็จะเอาหินคลุก กับทรายลงไปปิด และจะคืนผิวถนน ทางการรถไฟฟ้ามหานคร รฟม.ร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องคือผู้รับเหมา บอกว่าจะคืนพื้นผิวถนนได้ในสิบสี่วันนะฮะ สิบสี่วัน แปลว่าข้างบนจะใช้งานได้ ข้างล่างก็จะไปแก้ปัญหาไป อาจถ้าเป็นอย่างนี้ได้ก็แปลว่าข้อที่หนึ่ง มันจะหยุดยั้งการพังทลายและความเสียหาย แต่แน่นอนจะต้องตรวจสอบความปลอดภัยเพราะหลุมมันใหญ่ขนาดนี้ แล้วดินที่มันทลายเข้าไปเนี่ยโดยเฉพาะโรงพักสามเสน สภาพยากเลยที่จะฟื้นฟู โรงพักนี้สี่สิบล้าน
ค่ะ
ยังไม่ทันใช้เลย ต้องประเมินกันก่อน และโรงพักยังโยงไปถึงแฟลต
ที่อยู่ด้านหลัง
มีคนเป็นอยู่เป็นร้อยห้องอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันเชื่อมต่อกัน อันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่ต่อแต่ว่าถ้าสิบสี่วันเนี่ยท่านผู้ชม นั่นก็แปลว่าถ้าคนพูดถึงญี่ปุ่น คืนผิวถนน กรณีฟูกุโอกะ
เจ็ด วัน
เจ็ดวันน่ะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดเราทำได้ก็สิบสี่วันนะ หลุมถ้าว่าไปแล้วใหญ่กว่านะ
ค่ะ
ลึกกว่า
ใช่
ลึกกว่าแต่ข้างล่างอันนั้นไปว่ากัน เอาเพราะฉะนั้น เริ่มต้นวันนี้ พอจะมีข่าวดีถ้าไปไปตามแผนนี้ท่านผู้ชมฮะคือคืนผิวถนนก่อน ภายในสิบสี่วัน นี่ฮะท่านผู้ชม ค่อยๆไล่เรียงกันไป ขณะที่นายรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเมื่อวานนี้ห้าทุ่มกว่า เป็นวันที่สอง ก็ยังลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนี้นะครับท่านผู้ชม ต้องยอมรับเลย ที่บอกว่าทำงานเนี่ยคุณอนุทินก็ถือว่าทำงานดึก วันแรกประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จ ไปถึงนั่นก็ห้าทุ่ม เมื่อวานนี้นายกอนุทินก็ไปถึงห้าทุ่มยี่สิบนาที พร้อมกับปลัดกระทรวงมหาดไทย อย่างที่ผมบอกภาพรวมก็คือการแก้ปัญหาโดยใช้คอนกรีตเทลงไปแล้ว ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกับปภก็ร่วมลงพื้นที่ นายกรัฐมนตรีตรวจจุดเกิดเหตุ รับรายงานจากตัวแทนบริษัทรับเหมาที่ดูแลพื้นที่จุดเกิดเหตุ ก่อนจะบอกกับนักข่าวนะครับว่าขณะนี้ ผู้ก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินจุดนี้ พยายามจะคืนพื้นที่ผิวจราจรให้เร็วที่สุด ซึ่งสถานการณ์ณขณะที่นายกรัฐมนตรีไปน่าจะคงที่แล้วคือไม่มีการทลายเพิ่มแล้ว
มีการเสริมคอนกรีตเททิ้งไปเนี่ยท่านนายกบอกหลายร้อยคิวค่ะ
อ่าก็คือเทลงไปทิ้งเพื่อจะปิดรูที่ว่านี้เนี่ย
เพื่อจะอุดรอยรั่วต่างๆไม่ให้ดินมันสไลด์เข้าไปในอุโมงค์หรือว่ามีน้ำไหลเข้าไปในอุโมงค์อีก ดังนั้นเนี่ยท่านนายกบอกถ้าเราปิดรอยรั่วของอุโมงค์ได้แล้วอย่างน้อยก็เชื่อว่าตัวอุโมงค์มันจะไม่ทรุดลงไปอีกเพราะว่าถ้าเกิดทรุดลงไปมันจะมีผลกระทบอื่นๆตามมาอีกมากมาย
อืม
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยท่านนายกบอกว่าถ้าลงคอนกรีตเซ็ตตัวเสร็จแล้วก็อุดรอยครบหมดแล้วเนี่ยค่ะก็จะเอาหินคลุกทรายมาถมในส่วนที่มันยุบลงไปเพื่อที่จะคืนพื้นผิวการจราจร
ซึ่ง
พี่น้องประชาชนจะสามารถสัญจรได้ตามปกติภายในสองสัปดาห์ค่ะ
ส่วนการซ่อมแซมด้านล่างนักข่าวก็ต้องถามคืออัดลงไปปิดก่อนเพื่อจะเปิดถนนเนี่ย
ท่านนายกบอกเขาก็มีวิธีการก่อสร้างของพวกเขาก็เหมือนตอนที่เขาสร้างมานั่นแหละรถก็วิ่งอยู่ข้างบนถนนได้โดยไม่ได้มีปัญหาอะไร
เทคนิคเขาจะไปทำยังไงข้างล่างเนี่ย
มันมีวิธีการอยู่แล้ว
ความกังวลอย่างเดียวก็คือความปลอดภัยก็ได้กำชับไปว่าส่วนไหนยังมีความเสี่ยงแม้แต่น้อยนิด
ที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อพี่น้องประชาชนหรือคนที่อยู่อาศัยแถบนี้ขอให้อุดปัญหาทั้งหมดค่ะ
ถ้าคิดว่าจะเกิดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เอาต้องศูนย์เปอร์เซ็นต์
ต้องทำให้มันเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครั้งนี้น้ำตรีก็บอกว่ายังถือว่าโชคดีมากๆไอ้หลุมถนนยุบใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ที่ไม่มีความสูญเสียค่ะทั้งคนเจ็บคนเสียชีวิต
แต่
โชคอาจจะไม่ได้เข้าข้างเราตลอดดังนั้นเราต้องตื่นตัวตื่นพร้อมถ้าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
คิดเพิ่มต่อไปกว่าเดิมที่จะทำให้ปลอดภัยและมั่นใจ ว่าจะไม่เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้ ทั้งนี้ทั้งนั้น นี่ฮะ การจัดการปัญหาสถานการณ์ตรงนี้ ถ้าดูปริมาตรดิน ที่จะถมลงไปหลังจากที่ปิดรูรั่วได้แล้วเพื่อจะคืนพื้นที่แล้วก็ลาดยางบนผิวถนน คงจะอยู่ ทั้งคิวดินกับหินคิวดินกับหินคุกเพราะเนื่องจากเป็นช่างไง เป็นนายช่างมาก่อน
นั่นก็ประเมินได้เลย
ไม่น่าจะเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คิว
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยวิ่งเข้าไปได้กี่คิวเนี่ยไม่แน่ใจรถกี่รถอ่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีระบุว่าไม่ได้จำนวนมากมายอะไรก็ต้องเร่ง เพื่อจะดำเนินการเปิดการจราจร ผู้รับจ้างก็ทำงานทั้งวันทั้งคืน ทราบจากผู้จัดการโครงการยืนยันว่าไม่เกินสองสัปดาห์อย่างที่บอกซึ่งก็เชื่อว่าทำได้จริง
สถานการณ์น่าจะอยู่คงที่แล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการ เสริมคอนกรีตนะครับ หลายร้อยคิวเลยเพื่อไปอุด รอยรั่วต่างๆ ไม่ให้มีดินสไลด์เข้าไปในอุโมงค์ หรือมีน้ำไหลเข้าไปในอุโมงค์อีกเพราะช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วย ดังนั้นถ้าเราสามารถปิดรอยรั่วของอุโมงค์ได้แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มที่จะเอาหินคลุกเอาทรายอะไรต่างๆมาถมในส่วนที่มันยุบลงไปเพื่อที่จะคืนพื้นผิวการจราจรตามปกติได้ภายใน สองสัปดาห์เดาว่าก็น่าจะใช้คิวดินหรือคิวหินคลุกทั้งหลายก็ไม่น่าจะเกิน หมื่นห้าพัน ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นจำนวนที่ ที่มาก มากมายอะไรนะครับ
เป็นกังวลไหมคะเรื่องฝนฟ้าอากาศค่ะถ้ามีฝนตกเรากำลังเทปูนเนี้ยค่ะ
ก็ก็นี่ถึงถึงนี่ถือเป็นเหตุผลที่เทคอนกรีตไงพอเทคอนกรีตปุ๊บพอมันเซ็ตตัวมันแห้ง
ค่ะ
ต่อให้ฝนตกมันก็จะไม่มีอะไรสไลด์ลงไปแต่ถ้าเราไปถมทรายอย่างเดียวหรือว่าเอาดินมาถมอย่างเดียวเนี่ยอันนี้มีโอกาส แล้วเราก็พยายามที่จะไม่เพิ่ม ความเสี่ยงก็ผมกังวลอย่างเดียวคือเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนก็ได้กำชับไว้ว่า ส่วนไหนก็ตามที่มีความเสี่ยงแม้แต่น้อยนิดที่จะทำให้เกิด ความเป็นอันตราย ต่อพี่น้องประชาชนนะหรือผู้อยู่อาศัยในแถบนี้นะก็ขอให้อุดปัญหาทั้งหมดไม่ต้องไม่ต้องคิดว่ามันอาจจะถ้ามันจะเกิดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ ขอให้ ทำให้มันเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซะเลย
นี่ฮะท่านผู้ชม อ่าน้ำตรีก็ไปตรวจคืนเมื่อวานนี้อ่าเมื่อคืนที่ผ่านมากลางดึกทีเดียว ไม่รู้ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนต่อนะ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอก ถ้าทำได้ก็ถือว่าเกินความคาดหมาย ขณะเดียวกันไล่ย้อนไป การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.กาดผจญอุดมภักดี ร่วมกับ อารองผู้ว่าการและผู้แทนจากกิจการเอกชนก็คือกิจการร่วมค้า ซี เค เอส ที พี แอล ซึ่งประกอบด้วยช.การช่างและซิโนไทย เอนจิเนียริ่งคอนสตรักชั่น ผู้ว่าการรฟม.กาดผจญระบุตั้งแต่แถลงเลยว่าระยะเวลาการซ่อมแซมคืนผิวการจราจร
ทางรฟม.และผู้รับเหมาจะเร่งอย่างเร็วที่สุดไม่ให้เกินสองสัปดาห์นะคะ
อืม
แล้วทางรฟม.กับบริษัทผู้รับเหมายินดีจะรับผิดชอบความเสียหายทุกส่วน
อ่ะข้อนี้ก็คือหนึ่ง สองสัปดาห์นะสองรับผิดชอบความเสียหายทุกส่วนที่เกิดขึ้น แล้วก็มีการลำดับเหตุการณ์ของรฟม.นะครับทุกผู้ชมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเริ่มตั้งแต่เช้าตัววันพุธตอนตีห้า ยี่สิบสี่ กันยายน มีประชาชนพบพื้นถนนดังกล่าวจุดเริ่มเนี่ยมันมีการต่างระดับเกิดขึ้นก่อน แล้วตีห้าครึ่งหลังจากต่างระดับก็เริ่มมีน้ำเอ่อขึ้นบนถนน ก็ต้องกันพื้นที่เหลือการจราจรเลนเดียวตอนนั้นคาดว่าจะเกิดจากน้ำประปาใต้ถนน แต่สถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเพราะเจ็ดโมงเนี่ยเริ่มมีการพังทลายแล้ว
เริ่ม ของผิวการจราจรแล้วต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเจ็ดโมงครึ่งมันลึกห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรแล้ว ดินและน้ำที่ว่านี้เนี่ย เข้าไปในพื้นที่ท่านผู้ชม ด้านล่างนะ ดินกับน้ำที่มันไหลหวบลงไปเนี่ย มันเข้าไปในพื้นที่
สถานีวชิรพยาบาลที่กำลังก่อสร้างค่ะมันเป็นชั้นห้องโถงผู้โดยสาร
และชานชาลา
ชานชาลาค่ะ
อันนี้เข้าไปข้างหนึ่งซึ่งก็เหมือนกับที่ผมคุยกับผู้ว่าชัชชาติเมื่อวานนี้ในคุยนอกจอ
ค่ะ
คือดินกับน้ำมันทะลักเข้าไปในสถานีเข้าไปในชานชาลา อีกส่วนหนึ่งก็ทะลักเข้าไปในอุโมงค์ของสถานี
ที่กำลังเจาะ
ที่เชื่อมต่อเนี่ยแหละฮะท่านผู้ชม
ค่ะ
ที่กำลังเจาะอยู่ ไอตัวดินกับน้ำเหล่านี้เนี่ยมันสะสมอยู่ในสถานี ลึกเข้าไปในตัวสถานีวชิระซึ่งสร้างแล้วเนี่ยเป็นห้องโถงกับชานชาลาเนี่ยห้าสิบเมตรเลย อีกส่วนหนึ่งเข้าไปในอุโมงค์ ชั้นบน อย่างที่เห็นเนี่ยดินกับน้ำมันทะลักเข้าไปลึกกว่าสิบเมตรในเบื้องต้น น้ำก็แผ่ขยายออกไปในพื้นดิน ส่วนสาเหตุ ต้องขอตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องในมิติต่างๆเพื่อยืนยันสาเหตุที่ชัดเจน ขณะนี้ยังตรวจสาเหตุชัดเจนไม่ได้เพราะยังมีดินกับโคลน
อยู่ในสถานีเยอะมากค่ะ
สิ่งที่ต้องทำเบื้องต้นก็คือ
พยายามหยุดการเคลื่อนของดินและหยุดการพังทลายของดินเพิ่ม
อืม
แล้วก็คืนสภาพพื้นที่ให้ประชาชนโดยรอบ
สันนิษฐานเบื้องต้นก็ได้ว่าสาเหตุอาจจะ
มาจากสภาพดินบริเวณดังกล่าวค่ะรวมถึงน้ำที่อยู่ในดิน
สภาพดินมันเปลี่ยนพฤติกรรมสถานภาพของดินเปลี่ยนแปลงไป ดินและน้ำเป็นลักษณะพิเศษ มันส่งผลให้ท่อประปาที่อยู่ระดับลึกไปสามเมตรซึ่งถ้าผู้ชมเห็นตอนมันพังเนี่ย ท่อประปาคืออันบนสุด
ค่ะ
ที่น้ำทะลักออกมานั่นแหละท่านผู้ชม ท่านผู้ว่าสันนิษฐานสาเหตุว่า ลักษณะก็คือดินกับน้ำตรงนั้นเนี่ยมันลดความเสถียร คือลดความมั่นคงแข็งแรง ท่อประปาที่อยู่ระดับลึกลงไปสามเมตรที่มันไหลเป็นน้ำเป็นท่อใหญ่ๆออกมาเนี่ย ชำรุด น้ำจากท่อน้ำเสียอีกต่างหาก ซึ่งมันปนเปื้อนอยู่ตรงนั้นตรงนั้นก็มีท่อน้ำเสียอีก สุดท้าย ทำให้ดินเสียสถานภาพหรือเสียความมั่นคงมากขึ้นไปอีกก็เลยเกิดการถล่ม แต่ก็ขอยืนยันว่าการก่อไฟก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินในประเทศไทย ดำเนินการมากว่าสิบปีแล้ว เราใช้ผู้รับจ้างก่อสร้างที่มีคุณภาพ นี่เป็นครั้งแรกและเป็นเหตุการณ์พิเศษ เพราะฉะนั้น
หลังจากนี้ค่ะทางกระทรวงคมนาคมรฟม.และผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้เชี่ยวชาญจะร่วมกันตรวจสอบนะคะเพื่อหาต้นตอต้นเหตุที่แท้จริง
ที่ต้องหาก็เพราะว่า
จะได้มั่นใจว่าเราจะกำหนดมาตรการมีหลักการคำนวณเพิ่มเติมอย่างไรไม่ให้มันเกิดเหตุแบบนี้อีก
นี่ฮะ การแก้ไขแบ่งเป็นสองระยะระยะที่หนึ่งคืนผิวจราจร อุดรูรั่วณขณะตอนที่แถลง สิบเอ็ดโมงยังเป็นเรื่องกระสอบทรายอยู่
ห้าหมื่น ลูกที่เอาลงไป
ซึ่งเบื้องต้นชะลอการสไลด์ของดินได้
ชะลอ ค่ะ
แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนบ่ายตัดสินใจเปลี่ยนเป็นเทคอนกรีต ระยะที่สองคือ
ซ่อมแซมตัวอาคารและสถานที่โดยรอบที่ได้รับความเสียหายค่ะ
รฟม.จะรับผิดชอบ
ซ่อมแซมให้กลับมาแข็งแรงและสามารถกลับเข้าไปอยู่อาศัยได้ตามปกติ
นี่
การดำเนินการแก้ไขตัวนี้เป็นสอง สองระยะนะครับ และที่หนึ่งเนี่ยจะเร่งในการคืนพื้นที่ก่อนอุดรูรั่วด้วยการใช้กระสอบทรายนะครับจำนวนเกือบเกือบห้าหมื่นลูกนะครับเป็นเบื้องต้นก่อนเพื่ออุดรูรั่วที่เกิดขึ้นระหว่างตัวอุโมงค์กับตัวสถานีนะครับ หลังจากนั้นก็จะ เริ่มถมกลับด้วย ซีเมนต์นะครับ ซีเมนต์ผสม ก่อนที่จะกลบกลับด้วยดินดินหรือทรายนะครับส่วนระยะที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ ดำเนินการแก้ไขแล้วก็ซ่อมแซมตัวอุโมงค์กับตัวสถานีให้กลับมาทำงานได้ตามปกติในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับรฟม.และผู้รับจ้างต้องกราบขออภัยนะครับต่อ ทั้ง ผู้ใช้บริการโรงพยาบาลวชิรพยาบาล และผู้อยู่อาศัยบริเวณนี้รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่สัญจรบนถนนสามเสนในบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้จะพยายามเร่งรัดดำเนินการนะครับเพื่อแก้ไขตามที่ผมนำเรียนทั้งระยะที่หนึ่งเนี่ยให้เร็วที่สุดในเรื่องของการดูแลผู้ได้รับผลกระทบก็เรียนยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ารฟม.เองและผู้รับจ้าง จะจะดูแลนะครับดูแลในเรื่องของผู้ได้รับผลกระทบ ทั้งหมดนะครับ
นี่ อ่าคือตามแผนเนี่ยกระสอบทรายลงแต่อุปสรรคก็คือไอ้แท่นคอนกรีต
ค่ะ
ห้าท่อนท่อนหนึ่งเนี่ยสามสิบสี่ตัน
มันขวาง
มันขวาง
ค่ะ
และถ้าสามารถเอาขึ้นมาได้แล้วเอากระสอบทรายลงให้เต็มที่และจะเอาคอนกรีตลง เพื่อจะหยุดยั้งได้อย่างมั่นคงและจะถึงเอาทรายหรือดินหรือหินคุกเอาไปปิด อัดลงไป แล้วก็จะคืนผิวถนน ก็กลายเป็นว่าไอ้กระสอบทรายไม่ทันสำเร็จ เนื่องจากความพยายามในการที่จะยก ไอ้ท่อนคอนกรีตรวมถึงไอ้พวกเสาฟงเสาไฟ มันเกี่ยวกันจนกระทั่งนอกจากหนักแล้วมันยกยกไม่ออก ไอ้ตัวรถเครนที่จะยกก็ต้องมั่นคงแข็งแรง กับการที่ขนาดพิกัดของความสามารถในการยกเนี่ยทำได้แต่ว่า ท่านผู้ชม แขนมันยาวไง มันก็ต้องลดทอนกันลงไป เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชม ผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกทมสุริยชัยรวิวรรณ อย่างที่บอกเนี่ยนะฮะ ไอ้กระสอบทรายเนี่ยมันปิดไม่สนิทสักที เพราะมันขวาง รถเครนขนาดสองร้อยตันมายกแผ่นปูน แต่ตัวเครนมันมีน้ำหนักมากต้องเสริมค้ำยันด้านใต้เพื่อรองรับน้ำหนักตัวรถ กระทั่งบ่ายสามโมงครึ่ง มีการปรับแผนของรฟม.เองเลย
จากหลักการเดิมที่ท่านผู้ว่าชัชชาติท่านสั่งการให้เอารถเครนมาแล้วเอาสลิงไปผูกกับปูนนะคะ
แต่มันยกไม่ขึ้น
เพราะว่ามันเหมือนมันงัดกันอยู่กับชิ้นส่วนที่อยู่ในหลุมรวมถึงดินด้วย
เพราะฉะนั้น ไม่ต้องรอต่อแล้วเทคอนกรีตเลย
ปรับแผนใหม่ด้วยการเทปูนลงไปเลยค่ะเพื่อจะได้เร่งคืนพื้นผิวการจราจรให้ประชาชนเร็วที่สุด
ชอการช่างเป็นผู้ตัดสินใจซึ่งเขาก็ต้องรับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับการที่ไอคอนกรีตมันจะไหลเข้าไปในอุโมงค์หรือ สถานีรถไฟฟ้าวชิระ การเทปูนลงไปปิดปากอุโมงค์เนี่ยท่านผู้ชม ใช้รถปูนซีแพคร้อยคันคันละห้าคิว
ทั้งหมดก็ห้าร้อยคิว
เททำเป็นแท่นก่อขึ้นไปประมาณสักสามเมตร เมื่อปูนเซ็ตตัว
ก็จะเอาทรายถมอัดให้แน่นค่ะ
แล้วก็จะทำพื้นให้เต็มแล้วก็จะไปรับน้ำหนักของตึกฝั่งสน.สามเสนด้วย ผลเสียในการเทปูนอย่างที่บอก
ปูนเนี่ยอาจจะไหลเข้าไปในอุโมงค์ค่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรปิดในช่องอุโมงค์
และกว่าปูนมันจะเซ็ตตัวมันจะไหลไปถึงไหน
ค่ะทางชอการช่างก็เดี๋ยวจะต้องเป็นคนเอาปูนเอาดินที่ค้างอยู่ในอุโมงค์ออกมาเพราะว่าเป็นคนก่อสร้างรถไฟฟ้า
แต่เขาก็จะไปแก้ในช่วงถัดไป นี่ยังไม่แน่ใจว่าต้องใช้ปูนเท่าไหร่เพราะกังวลเรื่องฝนเหมือนกัน ต้องรีบปิดหลุมให้เร็วที่สุดภายในสิบสี่วัน ต่อมานะครับทุกผู้ชม เริ่มเทอย่างที่ว่านี้นี่แหละ ตั้งแต่สี่โมงเศษเป็นต้นมาเนี่ยรถปูนลงมาเทพัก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  คือเราดูว่าแต่ละคันลงมานะแต่พอเทียบกับไซส์งาน เหมือนนิดเดียวอ่ะ เหมือนหลอดเล็กๆค่อยๆหยอดลงไป
เนี่ยค่ะ
มันต้องใช้เวลามากจริงๆ ทั้งนี้ เป้าหมาย ปูนเนี่ยจะใช้เวลาเซ็ตตัวสิบสองชั่วโมง พยายามจะปิดรูรั่วอุโมงค์ให้เสร็จภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งก็แปลว่าภายในวันนี้สักบ่ายๆ สามสี่ โมงเย็น
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นถึงจะถมดินนะคะซึ่งดินเนี่ยประเมินว่าน่าจะประมาณ เจ็ดพัน คิวรถเนี่ยใช้วิ่งถมได้วันละ สองพัน คิวดังนั้นถมดินก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วัน
การเทปูนลงไปเมื่อวานเพิ่งเริ่ม คือมันต้องทิ้งกระสอบลงไปคู่ขนานกันเพื่อมันลงไปเกาะกัน
ก็ต้องใช้เวลาอีกสักระยะจะประเมินได้ค่ะ
พยายามจะให้ให้ให้จบภายในตัวตัวปิดนะฮะปิดที่รอยรอยรั่วของตัวอุโมงค์เนี่ยก็ให้เสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยการการถมดินที่วิ่งเอาเอาทรายมาลงเพราะก็ประเมินตัวนี้ประมาณสักแปด แปดพันคิว แปดพันคิวก็ตัดของตัวปูนไปด้วยก็น่าจะเหลือมาสักประมาณเจ็ด เจ็ดพันคิว นะครับ เจ็ดพัน คิวก็เขาสามารถวิ่งเอาถมได้ประมาณสัก วันละ สองพัน คิว นะครับถ้า สองพัน คิวก็เฉลี่ยแล้วสาม สามวันครึ่งสี่วันประมาณนี้ครับตอนนี้มันเพิ่งเพิ่งเริ่มเริ่มต้นแล้วก็ตัวปูนเมื่อสักครู่ดูก็มีการลงไปในในในช่องนะครับแล้วก็กำลังทิ้งตัว ถุงกระสอบทรายลงไปด้วยเพื่อเพื่อให้มันเกาะกันนะครับก็เดี๋ยวคอยต้องสักพักอะครับถึงถึงจะจะประเมินได้ตัวตัวกระสอบทรายเนี่ยมันมันมันคงรูปพอคงรูปเนี่ยมันไม่ไหลไปกับกับตัวน้ำเพราะปูนปูนเนี่ยพอไปปุ๊บมันเหมือนตอนเราผสมปูนนะก็มีเราเอาหินหินเข้าไปผสมด้วยประมาณนี้ครับถ้าเขาไม่ไม่ไม่จำกัดเรื่องปูนเนี่ยถ้าเขาบอกว่าเปิดเปิดโดยไม่จำกัดเนี่ยก็ทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ก็ก็น่าจะจบ
นี่ฮะคือเดิม บางสาขาบอกว่าใช้ชีทพาย ชีทพายคือเป็นแผ่นเหล็กปักลงไปเพื่อจะกันดินทลายเพิ่ม แต่เมื่อวานนี้ก็เป็นที่ยอมรับตรงกันแม้กระทั่งทางด้านของสภาวิศวกรรมแห่งประเทศไทยดรธเนศ วีรศิริ บอกว่าไอ้กระสอบทราย รวมถึงคอนกรีตในเวลาต่อมาดีกว่าชีทพาย เราก็นึกว่าชีทพายมันต้องใช้เท่าไหร่นั่นนะ อ่าเพราะฉะนั้นแนวโน้มค่อนข้างดีอย่างที่บอกไปนะครับ ขณะที่ช่วงเย็นปภกทมทีมยูซ่าสี่นาย จัดเตรียมอุปกรณ์พร้อมเครื่องช่วยหายใจบุคคลสี่ชุด ลงไปสำรวจอุโมงค์สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินวชิระ ซึ่งลึกประมาณยี่สิบเมตร เพื่อจะลงไปตรวจว่าคอนกรีตที่เทลงไปในหลุมเนี่ย
ประสิทธิภาพในการแข็งตัวมากแค่ไหนค่ะ
รวมถึงดูความมั่นคงแข็งแรงของอุโมงค์ด้วยก็แปลว่าเสี่ยงมากนะ
ค่ะ
เพราะมันอาจจะพังได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
หกโมงยี่สิบนาทีกลับขึ้นมา
หลังจากใช้เวลาลงไปตรวจสอบประมาณสัก ห้าสิบ นาที ก็มีการบันทึกภาพแล้วก็เก็บข้อมูลรายงานให้กับเจ้าหน้าที่ด้านบน
อ่ะ และนี่เป็นภาพล่าสุดนะครับทุกผู้ชม จากเพจอ่าคนช่าง
Curiosity Channel อ่า Channel คนช่างสงสัยค่ะ
โพสต์ภาพภายในสถานีข้างล่างนะวชิระพยาบาล ซึ่งเพื่อนวิศวกรส่งมาให้ ดินมันเข้าไปเต็มตัวสถานี
ส่วนช่องแสงอะค่ะที่เห็นน่ะอันนั้นก็คืออุโมงค์ที่รถตกลงไปอะค่ะ
นั่นแหละฮะถ้าผู้ชมเห็นช่องที่ขาวๆคืออุโมงค์ เบื้องต้น ทางเพจนี้เขาบอกว่าสอบถามคนหน้างานคือตัวสถานีไม่มีความเสียหาย
แข็งแรงปลอดภัยไม่มีรอยร้าวอะไรมีแค่ดินที่ไหลเข้ามา
ส่วนตำแหน่งที่เสียหายคือจุดเชื่อมต่อนั่นแหละ
จุดต่อระหว่างอุโมงค์กับตัวสถานีอย่างที่มีการคาดเดากันเอาไว้ค่ะ
นี่ก็แปลว่าสถานการณ์ เป็นไปตามคาดว่าจุดนี้เนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้น แต่สาเหตุที่ทำให้มันเกิดปัญหาว่าทำไมจุดเชื่อมดีๆ มันขยับ และเกิดรูห้าเมตรกระทั่งมันดินกับน้ำมันไหลเข้าไปเนี่ย ยังต้องไปหาสาเหตุต่อณขณะนี้ที่เรานั่งคุยกันอยู่ คอนกรีตยังเทลงไปอย่างต่อเนื่องนะครับทุกผู้ชม